สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากิน หมกปลานะคะ หมกปลาดุก ใส่ผักกะแยงหอมๆกินกับหอมแดงแล้วก็ ผักกะแยงสดๆ กระหล่ำดอกนึ่งแล้วก็ มะเขือพวง เหมือนเดิมขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวร้อนๆ กระหล่ำดอก มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ หมกปลาดุก โอ้โห ร้อน
เอาเบิ่งแซ่บบ่
แก้มหอมแดง
เฮ็ดแล้วว่าหันนะ
แซ่บ
ตำข้าวเบือใส่แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปนำด้วยนะ เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
เอาไหม กินบ่
เอ็มบวก
คลิปหน้าเฮ็ดเทมเป้ให้เพิ่นเบิ่งเลยเด้อมีคนบอกว่าเฮ็ดให้เบิ่งแน่ก่อน
ได้ได้ได้
เจ้าของเทมเป้ ชีสบอลเมื่อวาน
กินข้าว
กินกาแฟ
มากินเย็น ลอกไป
พริกปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินอยู่
เจอขอสอนหน่อยเด้อ สอนอันหนึ่ง คุยคำใหญ่ๆให้มันสมกับอยาก ตื่นมาเฮ็ดตั้งแต่ตี 5 นะคะพี่น้อง
ไปเอาเจ้า
เอาไปกินเที่ยงเลย
คลิปไม่สวยเหมือนคนอื่นนะคะพี่น้อง แต่พี่น้องช่วยดูหน่อยเด้อ ช่วยดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวเตาฟืนหน่อย ถ่ายคลิปก็แดดยังไม่ทันออก แสงก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องไปทำงานประจำอีก กลางวันก็มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ไม่ทัน
สู้ไปพี่น้องเอ้ย สู้คือพี่น้องสู้คือกันนั่นล่ะเนาะ
คันว่ามื้อแลงก็ค่ำค่ำเลิกงาน แสงก็เบิดแล้วอีกพระอาทิตย์ คลิปก็เลยได้ออกมาได้ส่ำนี้ น้ำปลาอยู่นี่บ่ ขอหน่อย น้ำปลาตราปลาซิว แลกเอากับรถขายน้ำปลา พี่น้องเคยบ่ แถวนี้ยังมีอยู่เด้อ รถโฆษณาน้ำปลามา แล้วก็ถือขวดออกไปดักรออยู่ข้างทาง <laughs> ถ้าเอาขวดไปเขาก็ลดให้ 2 บาท สมมุติว่าน้ำปลาขวดละ 20 ถ้าเราเอาขวดเหล้า ขวดแม่โขง หรือว่าขวดน้ำปลาขวดอะไรทั่วไปอะ เอาไปแลก ที่มันเป็นขวดขาว เขาจะมีบอกอยู่ จำไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าใช่ขวดเหล้าหรือเปล่า จาก 20 ก็เหลือ 2 บาท 18 บาท แซ่บ กินมันจะน้อยเท่าไง
ขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดพร้อมเด้พี่น้อง
บ่ หมายถึงน้ำปลา
โอ้ <laughs> บอกคนละเรื่องเดียวกัน
อันนี้แซ่บอยู่แล้ว
ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรก็บอกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิบอก เฮ็ดบ่ยาก
เฮ็ดให้เพิ่นเลย คลิปหน้าก่อน บ่ต้องบอกหรอก มันยาว คลิปหน้าค่อยถ่ายวิธีเฮ็ด
แบบว่ามื้อใดถ้าได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งคือมื้อนั้นที่ได้หยุดงานน่ะนะ
แซ่บจนได้ดูดนิ้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดเด้อ เพิ่นเฮ็ดไปแต่ฟ้าวเมือ กะหล่ำดอก ที่เขาให้มา ให้ดูหวาน ปลูกแซมกับผักไฮโดงามงามพี่น้อง อันนี้มันยังโตไม่เต็มที่ กินไม่สุภาพยังไงก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะมันแซ่บอีหลี มะเขือพวงอ่อนๆ นึ่งหวานๆ ขึ้นชื่อว่าหมก หมกทุกอย่าง หมกปลา หมกหน่อไม้ เป็นคนที่ชอบกิน แล้วก็แกล้มกับหัวหอม เนี่ย หัวหอมแดงเนี่ย หวานหวาน หัวหอมถ้าแกล้มกับหมกนี่ รสชาติมันจะหวานมากเลยค่ะ พี่น้องลองกินดูเด้อ เมนูเปลืองข้าว เสิร์ฟ เอาเลย อิ่มแล้ว
เอาซดให้เพิ่นเบิ่ง
แกงบวบหอม ใส่ปลาดุก โอ้ ฮ้อน แซ่บ คือมุ่นอุ้ยปุ้ยให้นะ
อิหยังวะ
จ้ำจนมุ่นอุ้ยปุ้ย แซ่บหลายจนเอาคำข้าวเช็ดเช็ดเช็ด ตรงนี้เป็นไข่หมดเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าใส่ไข่ด้วย พริกอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ เนี่ย ไม่เผ็ด พริกอะไรไม่รู้ มีแค่กลิ่น ไม่งั้นกินไม่ได้หรอก จริงๆ จะหาว่าโกหก แต่ไม่รู้ชื่อ พันธุ์มาจากคนม้ง
ก็สิว่า คือกินอันเผ็ดบ่ได้ คือใส่คำละเม็ดละเม็ด สิว่าเด้เนาะ
มีแค่กลิ่น จะเก็บพันธุ์มันไว้อยู่ มีอยู่ต้นเดียว เป็นกลิ่นพริกเฉยๆ แต่ไม่มีรสชาติเผ็ด อร่อยมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆ ไปกับเมนูหมกปลาดุกแซ่บๆ เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครัวเตาฟืนหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย